สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยมีแคปตัวเตี้ยแปลงหน้าในราคาย่อมเยามาให้กับพี่ๆทุกท่านได้จับได้จองและก็ได้เป็นเจ้าของนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 ตัว J รถปี 2016 นะฮะเป็นตัว Smart Cab ตัวเตี้ยนะครับสีขาวเดิมโรงงานครับรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อหรือรับรถไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะเด่นๆเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวจุดเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเราสำหรับตัว Revo เนี่ยคันนี้เราแปลงหน้าเป็นตัวปี 2020 ให้แล้วเบิกใหม่ทุกชิ้นนะครับนับกันตามรายละเอียดรุ่นย่อยนะฮะตรงนี้คือเรามีให้กับผู้ลูกค้าพร้อมและไม่มีการบวกเพิ่มไม่มีการบวกในยอดจัดไม่มีการบวกในราคารถนี่คือราคาตัวรถอย่างเดียวและทุกอย่างคือจบเลยนะครับต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็น 2.4 ลิตรครับ 2GD 2,393 cc 343 นิวตันเมตรนะฮะส่วนสับตัวแรงบิดนะครับแล้วก็เกียร์ธรรมดาก็จะเป็นแบบ 5 สปีดนะครับในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยหรือว่าตัวระบบถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวระบบเบรก ABS นะครับตัวเครื่องอัจฉริยะนะครับหรือว่าในเรื่องของตัวการประหยัดน้ำมันเองก็ดีนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับและเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ service ให้กับผู้ลูกค้าใหม่หนึ่งรอบนะฮะสำหรับ warranty ร้านนะครับเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์ 6 เดือน 10,000 โลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีแถมบริการหลังการขายให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อไปครับเรามาดูด้านข้างกันบ้าง สีด้านข้างเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับแต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะถามว่าในเรื่องตัวการเก็บงานรายละเอียดมีอยู่แล้วครับแน่นอนคันนี้ไมล์ 160,000 โลไมล์แท้รับประกัน 100% นะครับด้านหน้าเนี่ยเรามีการจัดทรงแล้วครับประมาณ 3 นิ้วสอดนะฮะแล้วก็ใส่เป็นตัว TE37 หยอดแดง 5 ก้าน 5 รูแล้วก็ยางปี 2022 นะครับยางตรงนี้ก็จะเป็นตัวมีมอก ของอย่างดีนะครับเบิกให้ใหม่สำหรับไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับและก็ตัวแคปเนี่ยสามารถเปิดได้นะฮะ90 องศานะครับอย่างเช่นพวกแบบอย่างตัวฟิล์มคิ้วกันสาดอะไรพวกนี้บอกกันได้เราสามารถใส่เพิ่มเติมได้อยู่แล้วอันนี้เรื่องจิ๊บจอยนะครับแล้วก็ตัวล้อหลังนี่ก็จะเป็นตัวลายเดียวกันครับแล้วก็ยางเป็นเหมือนกันแล้วก็ใส่เป็นตัวกล่องโหลดด้านหลังเอาไว้นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับสำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็กันชนด้านท้ายอันนี้ก็มีมาให้แล้วนะฮะสำหรับใครที่ไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้มือเปิดฝาท้ายเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัวไฟเบรกด้วย3ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED นะครับอาจจะไม่ฟู่ฟ้ามากแต่เป็นตัวรถกระบะแคปตัวเตี้ยที่แต่งซิ่งไว้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับรถพร้อมใช้งานทันทีและเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมภายในกันต่อครับ เรามาดูสำหรับตัวภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 ครับ AUX USB แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับแอร์ก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เกียร์ธรรมดาเป็นแบบ5 สปีดนะครับคันนี้เนี่ยตัวกุญแจเนี่ยจะยังเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดาอยู่แล้วก็สำรองก็จะมีให้ด้วยกัน2ดอกนะครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนนะฮะแต่ว่าสำหรับตัวรถแคปเนี่ยรีโวที่มันใส่มาอยู่ประมาณนี้เนี่ยคือเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายขาวนะฮะสภาพสวยไร้ริ้วรอยนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวด้านนอกหรือว่าด้านในก็ตามที่เราได้รับชมกันไปไม่ว่าพี่ๆจะเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านหรือว่าบางท่านอาจจะดูเป็นในตัวคลิปอย่างเดียวหรือว่าอาจจะเป็นในไลฟ์สดอย่างเดียวตรงนี้คุณภาพและมาตรฐานได้เหมือนกันทั้งหมดไม่มีการหลอกตาหลอกลวงโกหกมุกเม็ดอะไรพวกนี้ไม่มีอยู่แล้วครับได้แบบไหนได้แบบนั้นอันให้แบบไหนคืออันให้แบบนั้นเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับสำหรับแคปตัวเตี้ยแปลงหน้า เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้นะฮะสำหรับตัวปี 16 ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 479,000 บาท อันย้ำนะครับ 479,000 บาท เพราะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นตัวรถอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ใครชอบใครถูกใจไงก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย และเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะฮะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ